สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวนะครับ สวัสดีครับ ผมคิม เป็นเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าวครับ
สวัสดีค่ะแจมค่ะ เป็นเพื่อนสนิทของฝั่งเจ้าสาวค่ะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันครับน้องแจม
เราก็จะมาบอกประวัติความเป็นมาของนีน่ากับพี่แอร์เผื่อใครที่อยู่อุบลแต่อาจจะยังไม่คุ้นเคยว่าเอ๊ะเจ้าสาวเป็นใครมาจากไหนวันนี้เราจะมาเมาให้ฟังกันค่ะนีน่านะคะชื่อว่ากาญจนานามสกุลสุวดีค่ะ
ครับ
นีน่าเนี่ยเป็นแบบว่าลูกคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่กุ้งเลยซึ่งคุณแม่กุ้งนี่น่ารักมากเป็นที่รักของแบบว่าเพื่อนๆของนีน่าเลยค่ะแจมรู้จักกับนีน่าตั้งแต่ตอนอยู่ป สี่
โอ้เด็กๆเลยนะ
พี่คิมคือเด็กๆเลยแล้วก็พอแบบไปอยู่ป หก อย่างเงี้ยเขาก็ไปเริ่มผันตัวเป็นนักกีฬาเพราะว่าการเรียนเริ่มคงตัว
อืม
เขาก็ได้ไปอยู่ในนักกีฬาแชร์บอลของโรงเรียนค่ะสวยไม่พอปังอีกป หก
มัธยมก็ยังมีเรื่องปังกว่านี้อีก
ปังกว่านี้ค่ะเขาเป็นลีดนะคะตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หกพี่คิมไม่พอพี่คิมม สามโรงเรียนเราเนี่ยมันจะมีให้ลองสอบไปต่างประเทศแน่นอนค่ะได้ไปเลยเกาหลี
ต่อไปก็จะเป็นมหาลัยและรั้วมหาลัยเนี่ยเขาก็เรียนมหาวิทยาลัยดังอันดับหนึ่งของประเทศเหมือนกัน
มหาลัย ดังมากนั่นก็คือสถาปัตย์จุฬาค่ะห้าปีถึงกว่าจะจบทน
คืออะไร ขยัน
ขยัน
ตั้งเป้าหมายแล้วก็ต้องทำให้ได้
ทำให้ได้ถูกต้องครบเครื่องขนาดนี้เจ้าบ่าวโชคดีมากพอเรียนจบปุ๊บก็มีงานมารอเลยพี่คิม
โอ้โห
มีสักสามสี่ที่มารอแต่นี่แน่แน่นอนเขาเป็นคนที่เลือกอะไรต้องเลือกดีที่สุด
ที่ดีที่สุดเออ
ก็เหมือนกับการเลือกเจ้าบ่าวค่ะพี่คิม
โอ้โห ครับ
เขาก็เลยเลือกอ่าบริษัทหนึ่งซึ่งดีที่สุดในประเทศไทย
อืม
พอนีน่าทำไปได้สักระยะหนึ่งเนี้ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราอาจจะไม่ชอบอะไรที่มันเป็นกฎเกณฑ์หรือเปล่าโอเคฉันจะทำสตูและบริษัทของตัวเองตอนนี้นะคะนีน่าก็เลยมีบริษัทที่สามารถทำ Interior Design ในคาเฟ่ในโรงแรมหรือที่ต่างๆ
หลังจากที่เราได้ฟังเจ้าสาวแล้วเรามารู้จักฝั่งเจ้าบ่าวบ้าง
ค่ะ
แน่นอนครับเจ้าบ่าวเป็นคนอุบลนะครับแอร์เนี่ยนะครับชื่อจริงชื่อว่าธีรยุทธ์ดำรงอัครวิวัฒน์นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นลูกชายคนโตนะครับของป้าหน่องแล้วก็แม่วัน ซึ่งแอร์เนี่ยเขาได้รับ ดี เอ็น เอ ความขยันความเป็นนักธุรกิจมาจากป้าหน่องนะครับ รวมถึงได้ความขยันขันแข็งอดทนนะครับมาจากแม่วัน แอร์ก็เรียนโรงเรียนมัธยมนี่แหละเรียนโรงเรียนที่ชื่อว่าอัสสัมชัญอุบลนะครับ
ค่ะ
ก็คือพี่แอร์เนี่ยเป็นเด็กหลังห้องนะครับ ดื้อซนเปรี้ยว โอ้โห แก่นซ่าทุกๆอย่างเลยมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับ
โอ้
ที่แอร์คือหัวโจกแล้วเพื่อนต้องซวยยกห้องเลย ทำให้เพื่อนทุกๆคนในห้อง สามสิบ กว่าคนต้องเข้าห้องปกครองทั้งหมด
เพราะพี่แอร์คนเดียว
เพราะพี่แอร์คนเดียวน้องแจมฟังไม่ผิด แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับเขาโตขึ้น เขาก็ค่อยๆเรียนรู้มีประสบการณ์มากขึ้นนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจนะครับเพราะตอนเด็กๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนที่เขาเรียนอยู่เขาก็จะชอบเอาของไปขายที่โรงเรียน คือในช่วงเย็นหลังเลิกเรียนเขาจะรีบกลับบ้าน แล้วก็ไปช่วยพ่อแม่ทำงานต่อต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จแล้ว
ค่ะ
เขาถึงจะมีเวลาไปเที่ยวเล่นเตะเตะของเขาไป
โอ้ยดีมาก
นะครับแล้วตอนนี้นะครับธุรกิจพี่แอร์ก็ทำอยู่ทั้งเกี่ยวกับบริษัทดาวคอฟฟี่ในประเทศไทยนะครับ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟ
โห
ทำร้านกาแฟโอ้แล้วก็อีกหลากหลายธุรกิจเลยคือคนนี้เขาเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์เลย
สุดยอดนะต่อยอดกับนีน่าได้ดีจริงๆค่ะ
แล้วก็ ถูกต้อง น้องแจมรู้หรือเปล่าว่าบ้านเนี้ยทั้งสองบ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาชอบทำบุญสะสมบุญนะ
โอ้โหคู่สร้างคู่สมหรือเปล่าคะเนี่ย
ถูกต้องนอกจากจะเป็นรุ่นตั้งแต่พ่อแม่นะครับรุ่นลูกๆเขาก็ชอบทำบุญเหมือนกันจนบุญเนี่ยพาให้เขาได้สัมผัสมาเจอกันมาเป็นคนรักกันจนมาถึงการแต่งงานกันในวันนี้ มันจะมีวันวันหนึ่ง
ค่ะ
บ้านของเจ้าสาวเนี่ยก็มีหมาอยู่สิบห้าตัวนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้แล้วตอนนั้นมันเยอะเกินไปมันเหนื่อยอาจจะไม่มีพื้นที่ไม่สะดวกไม่สบายอะไรก็แล้วแต่จนมีได้ไปปรึกษากับพระอาจารย์ท่านหนึ่งครับครับดังนั้นพระอาจารย์ก็เห็นว่าอ้าวมันมีครอบครัวของเจ้าบ่าวนี่ไงอยู่จังหวัดอุบลนะครับเอาหมาไปปล่อยเลยสิเมื่อครอบครัวเจ้าบ่าวรู้นะครับไม่ช้าเลยที่จะตอบตกลงตกลงทันทีช่วยเหลือทั้งสิบห้าตัวนี้
ใช่ ใช่แล้วยังไงพี่คิมได้ข่าวว่ามาเป็นแบบ
มาเป็นรถ
รถใหญ่เลยโอ้โหเจ้าบ่าวนี่ต้องรักสัตว์แล้วใจบุญอะไรขนาดนั้นถึงแบบ
ใช่ ใช่ครับ
หมาฉันจะต้องแบบว่าอยู่ในที่ที่ดีที่สุด
ถูกต้องดังนั้นตอนนี้ทั้งสิบห้าตัวนะครับก็อยู่กินอย่างมีความสุขเลยสบายมีพื้นที่วิ่งเล่นนะครับเพราะว่าก็ต้องได้รับผลบุญนะจากทั้งเจ้าบ่าวทั้งเจ้าสาวนะครับเห็นไหมก็ทุกอย่างมันเป็นบุญสัมพันธ์กัน
อือหือ ค่ะ ค่ะ รู้ไหมว่าเขาไปขอเป็นแฟนกันที่ไหนพี่คิมเขาบินไปขอเป็นแฟนกันที่ออสเตรเลียเลยค่ะ
ว้า
แล้วในร้านอาหารนั้นนะบอกเลยวันนั้นมันเป็นธีม
ว
Alice in Wonderland ค่ะพี่คิม ทุกคนไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะวันนี้ในงานนะคะเราก็เลยเป็นธีม Alice in Wonderland ค่ะเพราะว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนี่ยเขาอยากให้ทุกคนได้มีความสุขเหมือนกับวันแรกที่เขาได้ไปขอ เป็นแฟนกันพี่คิม
ดังนั้นนะครับเราก็ได้มารู้จักกันแล้วว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเจอกันได้ยังไงนะครับรวมถึงประวัติครอบครัวว่าเขาเป็นมากันยังไงนะครับก็ฝากเจ้าสาวเป็นหนึ่งในลูกหลานของคนอุบลด้วยนะครับ
ค่ะ ด้วยแล้วก็ฝากเจ้าบ่าวนะคะเป็นลูกหลานคนกรุงเทพด้วยค่ะ
โอเคครับดังนั้นนะครับผมอยากจะพาทุกๆคนเข้าไปชมภาพบรรยากาศวิดีโอ Presentation ของงานพิธีมงคลสมรสเมื่อเช้านี้ซึ่งผมมั่นใจว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เข้าร่วมนะครับแต่วันนี้เราได้ตัดต่อวิดีโอที่สวยงามความซาบซึ้งความอบอุ่นความรักที่มันอบอวลอยู่ในงานมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาทุกๆคนไปดูกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ